นี่ก็เป็นกะหล่ำปีทอดน้ำปลา
ต่อเป็นแนะน
เออเรายังไม่เคยกินเขาเลยนะแล้วก็ลองชิมกะหล่ำปีทอดน้ำปลาสิ
ำต่อต่อต่อเขาแนะนำ
ค่ะ ลองชิมดู
อันนี้นะคะ
อ่าโอเค
นะคะ
ก็ลองชิมดู
อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ
อ่าลองชิมกะหล่ำปีดู เขาแบบมาดูน่ากินนะ
แล้วต้องใส่พริกด้วยได้ไหม
ดูแบบ เออดูแบบไม่เขิน
ใส่ค่ะ
ใส่ไม่ถึงเรื่องอะไร
เนี่ย
โอเค
โอเคไหมเออดูหน้าตาน่ากินนะ ใช้ได้เลยนะ
กินกับข้าว
เออก็เนี่ยข้าวเปล่า อ่าไข่เจียวปูเอาว่างเลยค่ะ แม่หน่องแดนประกาศมาตรงนี้หน่อยค่ะ แดนแดนอ่าโอเค ไข่เจียวปูมาแล้วนะครับ เออดูไข่เจียว
ขอเอ่อ
ให้กรอบ
มะเขือเทศอะค่ะ
ๆชิมไหมครับตาต้อย
อ๋ออ๋อมีแล้ว
ชิมได้
เออชิมไข่เจียวปูหน่อย
อืมอร่อย
ครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่ทุกคนเลยนะเนี่ย
อืม
จะได้มีแรงกินข้าวกัน ไม่มีคนเลย
เป็นไงครับ
อืม
อร่อยไหม
ได้
ใช้ได้นะ
ก็ต้องกินกับข้าวเพราะว่ามันเค็มนิดๆอันนี้ก็เป็นมื้อกลางวันนะคะ
อืม ใช่
ร้านใน
ยังขาดไปขี้เมาอีกอย่างเดี๋ยวเราเก็บตก
น่า น่าสงสารมากเลยนะน้องบอกว่าวันหนึ่งมีสองโต๊ะ
อืม อืมใช่
พี่ดูสิ
เศรษฐกิจกับโควิด นำพาไปแต่อย่าแปลกใจนะไม่ได้เป็นเฉพาะบ้านเราเป็นทั่วโลก
นะ รู้ว่าเป็นทั่วโลกแต่ไม่น่าเชื่อไงว่า
เศรษฐกิจตกหมดทั่วโลก
เชื้อเชื้อไวรัสตัวเดียวที่จะทำให้แบบโลกแบบ
อืม โลกปั่นป่วน
ปั่นป่วนได้ถึงขนาดนี้นะคะขอให้
อืม อืม ดูแลสุขภาพดีๆ
ประเทศไหนก็ได้เจอ่
ใช
วัคซีนเร็วๆนะคะทุกอย่างจะได้กลับมาเหมือนเดิม
นะ อืม
นะคะ
แล้วทุกคนระวังตัวเองอย่าตื่นตระหนกคุณหมอบอกทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเพราะมันก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดที่ว่าไปไหนไม่ได้ไง
ใช่ นะคะ ต้อง ตอนนี้ประเทศไทยเราก็เซฟขึ้นมามากแล้วนะคะ
เออ ใช่ ตอนที่ถ่ายรายการนี้สิบเจ็ดวันแล้วที่ไม่มีผู้ป่วย
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะมีเก็บตกอะไรอีก เอาเก็บตกตามสไตล์สองต่อนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดขี้เมา
ใช่ที่เมาทะเล
อืม
แซ่บแซ่บ ของเราต้องเน้นแซ่บแซ่บ
ไหวแม่เรียก
เส้นเขาอร่อยมาก
แม่ได้แบบที่ไปด้วย สบายแล้วไปตามผมมาละ เดินไปสวยไป
ดูซิแซ่บเหมือนเดิมป่ะ
โต๊ะ ลง นั่งตลอดใจ
ไงครับ
ไป
แซ่บเหมือนเดิมไหม
ร้านอะไร
เผ็ดกว่ากรุงเทพอ่ะ
เด็ดกว่าใช่ไหมเออดีสะใจ
เผ็ดกว่ากรุงเทพอร่อย
เพราะเราเน้นให้แซ่บๆโอเค
ร้านดังแต่จอ
นี่ก็เป็น วิถีร้านอาหารเจ้าประจำของเราที่หลังจาก NewNormal
ใช่
แล้วก็โควิด สิบเก้า เข้ามาเยือน
ใช่ค่ะ อืมชิด
มะยงชิดลอยแก้ว
ลอยแก้ว
อันนี้เป็นหน้ามะยงชิด
ใช่
ตัวไปใกล้ๆเลยเออ จะได้ไม่เห็น ลองกินดูสิคะ ว่าลอยแก้วแล้วอร่อยกว่าไม่ลอยแก้วไหม ไงครับ
เดี๋ยวฟัน
อืม
สดอร่อยกว่า
อืม
เพราะว่าไอ้นี่คือมันนิ่มไส้ตรงกลางมันนิ่มแล้วอะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เหมือนกับว่ามะยมที่สุกแล้วเข้าไปลอยแก้ว
อ่า อืม อร่อยใช่ไหม
ธรรมดาค่ะ
อ๋อธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ธรรมดา
อันนี้ธรรมดานะคะ
ไม่แววแววมันโตขึ้นมามันน่ารัก
อันนี้ไม่ได้ดาว
นั่นหรอ เออ
นี่ขนมโค
เออมันไม่ค่อยย่อยนะ
แล้วก็ลองชิมดูสิ
ขนมโค ใช่ค่ะ
กับร้าน ที่เราไปกินกับข้าวปลาไหนจะถูกปากมากกว่ากัน
ชิมแค่น้ำกะทิได้ไหม
อืม
ได้จ้า
โอ้ยเดี๋ยวจะต้องกิน
อืม
ไอศครีม
ไงครับ
นั่นแหละ
พี่หน่องน่าจะชอบ
อืม
หวาน
<laughs>
อันที่พี่หน้องชอบนี่คือหวาน
นี่ก็เป็นไอติมกะทินะ
ใช่
มากับเครื่องเคียง
ใช่ค่ะ
สารพัดอย่างนะคะขนมปังถั่ว
เอาขนมปังด้วยนะ
ขนุนข้าวเหนียวลูกชิด ทับทิมกรอบข้าวโพด
ลูกชิดอ่ะ
แล้วก็
ลูกชิดอะไรตีชอบที่สุด
ลูก วุ้น
วุ้นมะพร้าว
อ่าวุ้นมะพร้าว นี่ก็เป็น
เขาจัดเต็มดีเขาไม่ขี้เหนียวนะ
มื้อกลางวันนะคะ
ค่ะ
บางที่แบบ
โอเคค่ะ
ไม่
ของสองต่อ
ขี้เหนียว
คุณตาคุณตาไว้อ่ะ
อย่าลืมนะคะตามมาดูนะคะว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะในเชียงใหม่
อาหารน่ากินขนาดนี้นะครับสองต่อของเราอดใจไม่ไหวแน่นอน เรื่องกินนะครับต้องยกให้สองต่อเลยครับ
ร้าน
กราฟ
กราฟนะคะ
อืม
ข้างหน้าเขาก็ปลูกพริกขี้หนูปลูกโหระพานะคะปลูกแบบพืชผักสวนครัวแต่ข้างในขายเค้ก
ใช่ พืชผักสวนครัว อืม อืม
น่าจะขายอาหารฝรั่งด้วย
ไหนดูเชฟสิ
แต่ว่าเขาเขามาตัดใบเนี่ยเห็นไหม
อืม นะ
เป็นสะระแหน่
เห็นไหมร้านปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยครับ มีพริกมีโหระพามีพริกขี้หนู เก็บเอาไปปรุงที่ร้านเลยนะครับ ร้านก็สวยดีนะฮะทำเป็นบ้านทรง คล้ายๆโรงนายุโรป
อีกหนึ่งร้านสวยๆนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ ที่สองต่อของเราขอนำเสนอในทริปนี้ครับ
เข้าไปดูข้างในมีอะไรบ้าง
เข้ามาในร้านนะครับ ร้านแห่งนี้ตกแต่งได้เท่มากๆนะครับ มีกาแฟมีขนมนะครับ มีครัวแบบมีกระจกนะครับ ให้เราได้เห็นการทำขนมอีกด้วยละครับ ร้านสะอาดน่านั่งมากๆครับ
ทีนี้ก็จะเป็นครัวเปิดนะครับท่านผู้ชม นะฮะ เชฟเขาทำอยู่ นิว นิวอะไร
New Normal ค่ะ
New Normal ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาร้านกราฟนะครับเป็นร้านขายพวกอาหารมีเค้กมีอะไรมีกาแฟนะครับ
อืม กาแฟ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเครื่องของดื่ม
สั่งมาเนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้อะไรรู้ไหม มีมะนาวสด
มะนาว
มี low sugar มี mint ginger ale คือขิง
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือ
มีกาแฟ
มีกาแฟ จะเป็นรสชาติไหมเนี่ย <laughs> ลองดูแปลกๆ
mix mix หลายอย่างค่ะอ่าลองชิมดู
ใช่
เป็นไง
อืม เขาจะมี ความเป็นกาแฟนำกลิ่นแล้วตามด้วยมะนาวหน่อยๆแล้วพอดื่มไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีกลิ่นส้ม
อืม อืม อืม
เออโอเคใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
คือกินแล้วสดชื่นมันไม่เหมือนเรากินกาแฟ อืมเพราะกาแฟกินไปแล้วมันจะดูคาวๆนมคาวอะไรใช่ไหมเออแต่นี่มันมีผลไม้อ่ะ
อ๋อ อืม ใช่แหมต้องผสมต้องสี่
อืม ใช่
สี่อย่าง
เดี๋ยวดูคุณดูของต่อใต้เดี๋ยวให้ผู้ชมดูของต่อใต้นะนี่ของต่อต่อ
นะคะ
คิดหน้าก่อน
อันนี้เป็นน้ำส้มค่ะ
อืม
นะคะ เป็นผู้หญิงสาวสวยต้องกินน้ำส้ม
อืม
อีกจานหนึ่งนะคะหยิบมาสิคะ อันนี้จะเป็น เค้กแครอทนะคะเป็นแครอทค่ะแต่ข้างในนี่ตอบเจาะดูซิ
เค้กแครอท ทำไมเป็นทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
เขาเคลือบด้วยช็อกโกแลตขาวเปล่า
อ๋อ white chocolate เหรอ
อืมลองดู
อ่าเนี่ยเดี๋ยวต่อต่อจะชิมเลยนะตอนนะ
อืม
ร้านนี้ต่อต่อเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วกันเป็นพิธีกร
เดี๋ยวนะ
เออ
เป็นแครอทไหม
เออก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีมีแบบเหลือบสีส้มๆมันคือแครอทไง
แครอทใช่
นะฮะ
ชิมดู
เดี๋ยวต่อต่อลองชิมดู
อืม เป็นไง
อืม
นัวไหม
ตัวตัวครีมด้านหน้าเขานะ
อ่า
พอกินปุ๊บนะมันจะมีความเป็นครีมครีมแต่ว่ามันมันแบบมันไม่ข้นนะเออมันมันมันครีมอ่ะ
มันไหม นมป่ะ วิปครีมเป็นนม
ปุ๊บเออมันไม่ใช่วิปครีมเออรู้สึกเหมือนจะเป็นนมอ่ะ
อืม
แล้วพอกินตัวไอ้นี่ใช่ไหมตัวเค้กมันนะ
แครอทอืม
มันจะ ยุ่ยยุ่ย มันจะไม่แน่นนะมันจะยุ่ยยุ่ยเวลากัดแล้วเหมือนเป็นเม็ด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 ละลายละลาย
ฟ่อนเหรอ
เออใช่ชิฟฟ่อนโอเคใช้ได้เลย คนที่ชอบความเป็นครีมกับความเป็นนม
หน้าตาอาจจะดูดำๆหน่อยนะคะเพราะมันย้อนแสงนิดๆนะคะ
อืม
บอกท่านผู้ชมอีกสิคะที่นี่ร้าน
อืม ร้านกราฟนะครับ
นี่อยู่ที่ไหนคะ
มา มาให้ง่ายสุดคือเข้าเข้าซอยนิมมานเหมินห้า
อืม
ตรงมาให้สุดซอยเลย
อืม
พอมองฝั่งตรงข้ามปุ๊บก็จะเป็นร้านกราฟเลย
มีอาหารขายด้วย
เออมีอาหารด้วยนะครับ
ขอตัวชิมน้ำก่อนนะคะท่านผู้ชม
อ่า
ปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับกับกาแฟเลิศๆนะครับและน้ำนางเอกของต่อต้อยแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จ้า
ขายอะไรคะ
กำลังพอดีพักพวกมาซื้อร้านดอยตุง
อืม
ก็เลยมาจอดรถตรงนี้
อืม
เห็นร้านกาแฟเปิดใหม่
อ่าชื่อร้านเยลโล
เป็นกาแฟหอม แบบเย็นโลก
อ่ะ ถ้าไปดูซิกาแฟอร่อยไหม
เย็นเย็นไม่โลเย็นนะ
เออ เยลลู
เย็นลู
อ่า
งั้นก่อนจะเข้าทุกที่นะคะ
อืมใช่
สแกนไทยชนะ
วิถี
วิถี New Normal
New Normal นะคะ
New Travel ด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เช็คอินแล้วงั้นเราเข้าไป
อ่าเชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ เมนู
อืม
ค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นเป็นเซต wrap นะคะลูกค้าสามารถ
อ๋อก็มีพวก เออป้ายเป็นไหน อืม
เอ่อทาน wrap คู่กับเครื่องดื่มในราคา ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ
อืม
เป็นเซตโปรโมชั่นค่ะช่วงนี้ wrap
อืม
อันนี้ร้านด้วยอะไรคะ
มี เป็นมีไก่ทูน่าแล้วก็หมูบาร์บีคิวค่ะมีสามแบบ สามารถจับคู่กับเครื่องดื่มได้หมดเลยนะคะ
หมูบาร์บีเอาทูน่าด้วย
ค่ะทูน่าเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
เครื่องดื่มเอาเป็น กินไก่เบคอนอเมริกาโน่นะ
อืม
อเมริกาโน่ค่ะนี้ลูกค้าสั่ง
อ๋อมี original soy milk ด้วยเหรอ
ค่ะเป็น organic soy milk ค่ะ
อ๋อ
ตัวอเมริกาโน่ลูกค้าสามารถเลือกเมล็ดได้นะคะ มีตัวนี้ white เปรี้ยวกับออกโทนเปรี้ยวหน่อยค่ะลูกค้าทานเปรี้ยวไหมคะ ไม่เปรี้ยวแนะนำเป็นตัวนี้เลย เป็นบาคิวค่ะ taste note เป็นช็อกโกแลต nutty
น้องครับชื่อร้านอ่านว่าอะไรอ่ะ ชื่อร้านอ่านว่าอะไร
อ่านว่า Yellow
เยลโล่ใช่ไหมเปิดนานยังครับ
เอ่อที่จริงร้านเป็นร้านเก่าก็เปิดได้ประมาณสองปีสามปีแล้ว
สามปีค่ะ
อื
ชื่อร้าน
ม
Yellow Craft ค่ะ และทีนี้เราย้ายจาก
อืม
Yellow Craft มาเปิดที่นี่แล้วก็ rebrand เป็น
อ๋อ
Yellow
อ๋อตอนนั้นเปิดอยู่ตรงไหนร้านนั่นเก่า
ค่ะ ร้านร้านเดิมเหรอคะแต่ก่อนร้านอยู่ตรงเส้นสวนดอกค่ะ
อ่าร้านเดิม อ๋อ
แล้วทีนี้เราย้ายมันที่นี่ได้เปิดเพิ่งเปิดเดือนกุมภาที่ผ่านมา
อืม
แต่ร้าน Yellow Craft เปิดประมาณสามปีแล้วค่ะ
อืม นานแล้วอ๋อ
ที่นี่ดังโคซอง
อ่ามีนมถั่วเหลืองออร์แกนิกค่ะที่ร้านเราทำเอง
อืม มาซื้อลองซื้อดู เออขอขอนมถั่วเหลืองออร์แกนิกด้วย
เป็นเป็นอเมริกาโน่ตัวนี้นะคะ
แต่ร้านน่ารักนะ
อเมริกาโน่ร้อนหรือเย็นคะ
สะอาด
ร้อนค่ะร้อน
อเมริกาโน่ร้อนตัวนี้วอชนะคะ
อันนี้คือเม็ดกาแฟใช่ไหม
ค่ะเมล็ดกาแฟที่ร้านเราคั่วเอง
ร้านก็ดูสะอาดดี นะร้านดูสะอาดอ้านดี
ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ เอาอะไรนะคะ แบบไว้แล้วก็
แต่นั่นแยมที่ร้านก็ทำเองเหรอครับ
อะไรนะคะ
แยมแยมที่ร้านก็ทำเองเหรอครับ
อ๋อ ตัวนี้เป็นเอ่อ
อืม
cold brew concentrate ค่ะ เป็นกาแฟเข้มข้นค่ะ
อ้าวเหรอนึกว่าแยม
ค่ะ เราทำเป็น
ก็คือทำเป็น
box set
นั่นเลยใช่ไหมตักขึ้นมาผสมกับน้ำร้อนได้เลย
ลูกค้าสามารถ ใช่ใช่ อ่ากับน้ำเปล่าก็ได้หรือลูกค้าชอบทานลาเต้ก็เทใส่นมได้ค่ะ
อืม
ตัวไซรัปตัวนี้เป็นไซรัปส้มนะคะ
อืม
ลูกค้าสามารถทำเป็นเมนูนี้ได้ค่ะ White Balance
อื ม
เป็นกาแฟใส่นมใส่ไซรัปส้มค่ะ
อืมอืม
ตัวนี้จะเป็นชุดเอาไว้สำหรับอาอยู่บ้านทานกาแฟเองค่ะ
ดีนะ อืมเออดีเพิ่งเคยเห็นนะ
นะ
อืม เขาก็มีมันไม่ได้กาแฟขายด้วยนะ
มีเม็ดกาแฟ
อืม
เปิดเช้าวันใหม่นะครับกับร้านกาแฟคลีนคลีนนะครับ สบายตาน่านั่งอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่สองต่อของเราพามาชมครับ
เหมือนจรวดก็มีนะไม่ได้
ใช่
นะเหมือนกล้องดูดาว
ใช่ อือหือ นั่นคั่วกาแฟ
อืมที่ก็กาแฟ
มีหลายแบบ
อืม
คือร้านนี้เขาเน้นแบบว่ากาแฟจริงๆนะ
อืม
เป็นแบบว่า ลุยใหม่ๆเลย
ใช่ แล้วแบบทำแบบสดๆเลยนะนะปั่นสดเอยเออปั่นสดๆแล้วก็เอามาชง
ใช่ ดูว่าไหนนะคะ
อืม น้องครับที่นี่ซอยอะไรอ่ะ อืม อ๋อเรียกหมู่บ้านอยู่ที่หมู่หมู่บ้านอะไรนะครับ อ๋อหมู่บ้านนันทวันอืม
เยโร
ไม่คือ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่อืม
แบบสไตล์บราซิล
อ่า
นะคะคือไม่ออกเปรี้ยว
อืม
อันนี้จะไม่เปรี้ยวมันจะมีรสชาติอีกอีกตัวหนึ่งจะเปรี้ยวกว่า
มันขม อืม อืม
อันนี้ไม่เปรี้ยวนะคะ
อืม
รายการ สองตอวาไรตี้นะครับ ทริปโควิดนี้นะครับ ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ